สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพเนาะ <laughs> ทุกคนทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะยายจ่อยอยู่ในสวนปันสุขก็มาขุดเหง้าไม้นะคะ มาขุดเหง้ามะเดื่อฝรั่งเนาะหลังจากที่เราตัดต้นกันเมื่อวานวันนี้ก็เลยต้องมาขุดนะคะ มาขุดนี่เหง้าใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวยายจ่อยเอาให้ดูปุ้ยนี่ <laughs> ฝีมือยายจ่อยขุดเหง้าฝรั่งนะคะ เหง้ามะเดื่อฝรั่งเนาะขุดออกโยนไปนะหลังจากขุดเสร็จแล้วเนาะยายจ่อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางไอ้เจ้าต้นมะละกอเนาะยายจ่อยมะละกอมันขึ้นอะแล้วยายจ่อยก็เลยอ่ะเอาใส่กระถางไว้ยายจ่อยจะเอากลับบ้านเนาะพี่น้องค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะยายจ่อยขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอนะคะ กับคลิปของยายจ่อยเนาะก็ฝากนะคะ พี่น้องใหม่ที่เข้ามาเจอนะคะยายจ่อย story นะคะอยู่ใช้ชีวิตอยู่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็นี่แหละเข้ามาทำสวนเนาะพี่น้องเข้ามาทำสวนก็สวนก็เช่าเขานะคะ เช่ารัฐบาลเนาะก็ทำแก้ง่วงแก้เหงาไปก็ไม่ถึงกับเหนื่อยอะไรมากมายเนาะแต่สำหรับพื้นที่ตรงนี้ยายจ่อยก็ขุดรากต้นมะเดื่อฝรั่งแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่จะทำกระท่อมน้อยของยายจ่อยเนาะพี่น้องคะแต่วันนี้มาเปลี่ยนกระถางก่อนเดี๋ยวจะเอากลับบ้านเนาะเดี๋ยวจะเอากลับบ้านนะคะเอาใส่กระถางไว้แบบนี้เนาะดินมันเขาเริ่มจะแน่นแล้วยายจ่อยก็จะเปลี่ยนกระถางก่อนเนาะมาเปลี่ยนกระถางกับยายจ่อยกันดีกว่าเนาะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ พี่น้องค่ะดินมันแน่นเนาะเราก็ทำไงอ่ะจะเอาต้นมะละกอนี้ออกก่อนเฮ้ยทำไงดีอ่ะโอ้โหโอ้โหดูนะ สภาพดินแน่นมากเลยพี่น้องเดี๋ยวยายจ่อยจะทำการเนาะเอาดินผสมใหม่อ่ะเปลี่ยนดินนะพี่น้องผสมดินใหม่ให้เขาโอเคขึ้นนะเดี๋ยวเอาดินข้างบนออกอ๋อมันมีไอ้นี่เดี๋ยวเอาออกทีละหน่อยก่อนเนาะเอาออก <laughs> ทุลักทุเลเหลือเกินอ่ะโอเคเนาะโอเคนี่เขาก็โหรากเขาอะยังไงอะรากเขาอันนี้นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเอาอันนี้ดีบีดินใช้ดินเก่านี่แหละพี่น้องเดี๋ยวนะแล้วยายจ่อยก็จะผสม <laughs> ทำการผสมดินพี่น้องเดี๋ยวมาดูผสมดินดีกว่าเนาะโอเคเราใช้ดินเก่านะคะ ใช้ดินเก่าดินเขาก็สวยดีอะนะน้องกี้เดือนไป <laughs> เดี๋ยวจอยจะเอานี้ทาน ใช้ถ่านป่นพี่น้องใช้ถ่านป่นผสม เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยให้ดินเขาไม่แน่นนะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย แล้วมันโอเคไหมนี่ นะ ไม่ เอาถ่านใส่อีกดี ใส่ให้หมดเลย จะได้เอาไปทิ้ง เดี๋ยวก็เล่นสนุกเลยนะ เล่นด้วยสนุกเลยนี่ โอเค ด้วยความรวดเร็วนะมันจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะใส่รองก้นเนี่ย เอาถ่านใส่รองก้นไปก่อนพี่น้องเนาะ มีเพื่อนบอกมาบอกว่าเอาถ่านนะใส่รองพื้นไปก่อนนะคะเอาถ่านใส่ผสมแล้วต้นมะละกอเขาก็จะงาม เดี๋ยวเราลองดูสิเขาโอเคไหม โอ้ มันไม่โอเคอ่ะ คือมันยังอันนี้มันสูงอ่ะ เดี๋ยวเราเอารากนี้เขา ออกรากเขาเนี่ย ให้เพื่อที่จะให้เขาต่ำลงนิดหนึ่งนะ รากขาดหมดเลย ไม่เป็นไรนะน้องมะละกอเธออดทนหน่อยนะ เธออยู่กับฉันเนี่ยเธออดทนหน่อยนะน้องมะละกอนะโอเคไหม โอเคอันนี้ก็ผสมตรงนี้อีก เดี๋ยวเอาดินตรงนี้มาใส่ นี่แหละ ใช้ดินเก่านี่แหละ โอเค ด้วยความรวดเร็วใส่ลงไปเลย นี่ นะ โอเคแหละ โอเค จะโอเคนิดหน่อยนะ โอเคละดิน แล้วยายจ่อยก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ ใส่ให้เขานิดหนึ่งเนาะ นี่ ใส่ให้เขาสักนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ โอเค เราก็เอาดินใส่เพิ่มลงไปนะคะ มะละกอนี้เป็นมะละกอแขกดำนะคะพี่น้องคือยายจ่อยทดลองอ่ะทดลองเพาะแล้วเขาขึ้น นี่ โอเคเอาแต่ดินตรงนี้เหลือทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรนะ ก็ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ยุบเนาะนี่ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมารดไว้เนาะเอาน้ำมารดไว้ ได้แล้ว มะละกอของเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้ำมารด เอาคราวนี้ก็ ยังไงล่ะแม่คุณ แม่คุณแม่ขนุนหนัง ดูโฟดแฟด โอเคค่อยๆค่อยๆนะ โอ เคไหม น้องมะละกอ ล้างมือไปด้วยเลย โอ้ น่ะ จะอะไรกันนักกันหนานี่ เจาะรูตรงนี้เลยนี่ คือน้ำมันซึมลงช้าพี่น้อง อ่ะ โอเค อันนี้แหละ นี่เอาตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวยายจ่อยต้องเอารถเข็นกลับบ้านนะคะพี่น้อง โอเคนี่เลย โอเคค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างคะกับต้นมะละกอ <laughs> ผสมดินใหม่แล้วนะคะกับความพยายามของยายจ่อยแหละนะก็คือน้องเกิดมาแล้วอ่ะก็เลยดูแลรักษาน้องสักนิดหนึ่งแต่น้องยังไม่ออกดอกออกอะไรเลยเพิ่งแต่แตกแบบเหมือนต้นไม้ <laughs> เหมือนต้นไม้เลยอ่ะพี่น้องนะคะโอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะกับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะกับ กิจกรรมของยายจ่อยแหละแต่ละวันนะคะพี่น้องนี่นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะกับชีวิตยายจ่อยกับการทำงานของยายจ่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคลิปเลยที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะกับกิจกรรม เล็กๆของยายจ่อยแล้วพี่น้องค่ะโอเคคลิปนี้ bye bye ก่อนนะคะ bye bye